สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง บ่าวดาพาเลาะทุ่งครับมื้อนี้พามันใส่เบ็ดนี่ครับไม้เห็นปะ นะครับต้นน้ำลูกไส้ละ ครับผม เงี้ยใส่เดือนครับเบ็ดยี่สิบ ยี่สิบสี่หลัง <laughs> เบ็ดลูกไส้มือเนี่ย พาลูกไส้มาใส่เบ็ดครับ เดี๋ยวไปติดตามใส่เบ็ดเงี้ยใส่เดือนกันครับผมหนีล่อง ไม้กันล่อง ล่องคนปลูกล่องสวนนี่ครับผมล่องอยู่บ้าน ล่องเบิงมือนี่บ่มีหม่องใส่ล่องใส่ล่องสวนมั้งครับผมวัติมานบ่ เขาเรียกว่าป่าลายอยู่ <laughs> ครับผมไปติดตามใส่เบ็ดกันครับ เอา ถูกปลาเหรอโอ้ ใส่ ใส่เบ็ดวัดแล้วอยู่พี่น้อง
โอ้ยโอ้ยแน่น
โอ้ ปลาคอ
แน่นแน่นแน่นโอ้ย
เดี๋ยวเบ็ดมันหักลูกอ่าเดี๋ยวพ่อดึงขึ้นมามา
โอ้โหแน่นอึกเลยอ่ะพ่อ
โอ้โหปลาคอ คอหน่อยกินก่อนเลยครับพี่น้อง นี่
แน่นอึกเลยอ่ะ
โอ้ลูกไส้ยกขึ้นบ่ได้ โอ้แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง
ยังไง
โอ้ ใส่เบ็ดพันแล้วอยู่ครับ นี่ ใส่พันแล้วอยู่เบ็ดอ่ะกิน จุ่มจุ่มจุ่มก่อนแล้วลูกไส้ว่า ปลากินแล้วพ่อปลากินแล้วพ่อสันว่าอ่ะแต้มแรกมาแล้วครับผมปลาคอ คอหน่อยปอกครับผม ขออนุญาตปลดปลาครับผม เอา ติดไหม ติดไหม อยู่ไหมปลาอะไรลูกปลาหมอเหรอ
ไปช่อน
ปลาหมอ
ช่อนหมอเหรอ
เออ โอ้โหดึงได้ไหมโอ้ยหลุดไปแล้ว หลุด
มันเกี่ยวไอ้เนี่ย
เออไม่เป็นไร
ยังไม่เต็ม
หลุดไปแล้วปลาเข็งครับพี่น้อง
ตัวเล็กก็ไปนะครับ
บรรยากาศดีครับ
ใช่เหรอ กินยังไม่เต็มที่
ปลาเข็ง ทุ่งไฮทุ่งนาครับพี่น้อง โอ้ เอาเปลี่ยนเงียกันขออนุญาตเปลี่ยนเงียครับผม คำเราพี่น้อง เขามายามเบ็ดตอนค่ำค่ำค่ำจังหน่อย มันอยู่ข้างบ้านครับผม <laughs> น้องข้างบ้าน มันด้วยน้องนี่ถือบ่ ต้นน้ำว่าเหมือนมันดึงนะพ่อเอาสัน <laughs> โอ้ถืออีหลีพี่น้อง นี่นี่ โอ้ปลาเข็งตัวไงพี่น้อง ปลา ตัวใหญ่ไหมลูก
ใหญ่ครับ
ใหญ่มากเลยนะ
ครับ
นะ ปลาเข็งไงพี่น้อง
มึงติวติว
โอ้ เอาเอาขออนุญาตปลดครับผม โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องเข็ง ไหนต้นน้ำ
หืม
ปลาปลากินนะลูก
แม่
โอ้ย ถือได้พี่น้องนี่เงียบเงียบเงียบอยู่นี่
ใจเย็นใจเย็น
นี่เงียบเงียบเงียบ
บ่ใช่ปลาเล็กเด้อ
อึ๊บอึ๊บ โอ้ปลาเข็ง อึ๊บนี่
ได้แล้ว
เข็งอีกแล้วพี่น้อง โอ้ แต้มที่สามมาแล้วครับผม
ปลาทำงาน
<laughs>
ทำงานเลย
ครับผม
อ๋อ
กดป่าแป๊บนึงครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อคืนใส่ไว้เมื่อนี้เช้ามาเบิ่งครับนี่นี่ต้นน้ำบอกว่าบึ้มบึ้มบึ้มนั่นพ่อสั่นเอา หนูไอ้จับกล้องให้พ่อดิเออเนี่ยถ่ายดีๆนะถ่ายดีๆ ถ่ายมองให้เห็นเหมือนปลาตัวใหญ่เลยต้นน้ำ
ปลาดุกใช่ไหม วางต้องดึงรากก่อนดึงไอ้นั่นเดี๋ยวขาดปลาดุกกูบอกแล้วปลาดุก โอ้อันนั้นกูได้ว่าปลาดุกตรงนี้เนี่ย มาดึงไอ้นี่ตรงนี้
โอ้โหตัวใหญ่
ก็เนี่ยวันนั้นได้ใหญ่นี่
เหรอ โอ้โห
ดุก
กลางบ้านครับพี่น้อง
ดุกอุ้ย
อุ้ย
ดุกอุ้ยโหแล้วกินลึกด้วยมึงไม่ต้องเลยกินลึกเลยเนี่ย
อืม โอ้อันนี้กินกินตื้นอยู่พี่เกือบหลุดแล้ว
นะ อ๋อเกือบหลุดแล้วสำหรับกินลึกเลย
ใช่ เนี่ยโอ้เกือบหลุดแล้วพี่น้องเห็นไหมครับ
มันพันนะ
อืม มันพันอยู่เฉยๆเนี่ย ยังได้รอดโอ้โห
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโยนเนี่ยขวดเป๊ปซี่เนี่ยโยนเอาไว้โยนโยนโยนแล้วเกี่ยวเข้าไปแล้วหนูต้องดึง
โอ้ครับผมขออนุญาตปลดครับผม ครับพี่น้อง บรรยากาศยังไม่เศร้าครับผม ยามหลังแรกกันน้ำแล้วครับผม ดุกตัวใหญ่เอ้า หลังนี้ถือปลาคอพี่น้อง โอ้เมื่อคืนเนี่ยผมใส่เขียดไว้โอ้ตายแองแซง โอ้ย โอ้
ช่อนเนี่ยตาย
ตาย
ช่อนเนี่ย
โอ้ปลาช่อน
ปลาช่อนตายไว
โอ้ตัวใหญ่ครับผมตายแองแซง โอ้โอ้
เดี๋ยวตา
ไอ้ปลาช่อนน่ะข้ามคืนที่เนี่ยมันลอยเลยแหละเพราะเผลอเหลือแต่หัว
โอ้
เออ
เอาเอาพี่น้อง
แดก
ขออนุญาตปลดครับผม
ก็
ไปกันครับพี่น้อง
อะไรหายอ่ะหายหมด
ฮะ ฮะ
หายหมดเลย
เอาหลังนี้ลูดหายไปเลยครับพี่น้อง โอ้ใส่เงี้ยเขียดเลย โอ้ เบ็ดหายเอ้ยนั่นหายเชือกหายไปเลยเหลือแต่คัน
จะไปเจอตะภาพเอาไปแดก
ไม่รู้
ไอ้ตะภา
อะไรอะ
เหรอ
สุภาพ
โอ้เบ็ดไอ้นั่นหายเลยพี่น้อง
เนี่ยของดี
บ่อนี่มันมีปลาดุกไง มีปลาตัวไง อืม ทางนี้เป็นไงโอ้บ่ถือ เอาเดี๋ยวติดตาม กูเบ็ดกันครับพี่น้องน้องยายกูเบ็ดครับ พี่น้อง หลังนี้คือคล้ายๆว่ามันพันกับผักบุ้ง ว่ามันกินอยู่ที่เห็นขาวๆอยู่ข้างล่างครับ ขาวๆอยู่เลย โอ้แมนอีหลี ปลาเข็งโอ้หลุดซ้ำคุณกินจนเน่า
ปาน
ปาก ปากเปื่อยหลุดออกไปแล้วครับพี่น้องคุณตายตกลงไปตารางแล้วโอ้ ตัวบักไง เอาเอาบ่ไปยังครับ เบื้องหลังต่อไปกันครับผมบรรยากาศ
โอ้พ่อหลังนี้น้องขอเก็บไม่ได้สักกระเตีย
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง รอบ ไม้รอบๆไม้เป็นที่แล้วครับผม บ้านก็อยู่นี่ บ้านก็อยู่นี่แหล้วครับผม หน้าบ้านเลย <laughs> โอเคครับพี่น้อง ติดตามหลังต่อไปกันครับ
พ่อ
หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอาจับไว้ก่อน สุดท้ายแล้วพี่น้อง
นั่น
อันนี้หลังนี้หลังสุดท้าย
จะตกปลา
อย่างนี้นะครับ เอาเดี๋ยวก็ไปสรุปยอดทั้งนอกกันครับผม สวนข้างบ้านนี่ละหน้าบ้านนี่ละ <laughs> ครับผม ครับผม สรุปยอดครับพี่น้องได้กี่ตัวต้นน้ำ
สองครับ
ตัวใหญ่ไหม
แก่ครับ
โอ้ปลาดุกไงครับพี่น้องคุณ ดุกกับปลาคอ สองตัว กับเบ็ดเศร้า เศร้าสี่ยี่สิบสี่หลังครับผม นี่พันต้นน้ำ <laughs> ลูกไส้หลามันครับ มันครับพี่น้อง มาบ้านสวนเตะ หาปลาหาปลาอย่างเดียวสนุกไหมลูก
สนุกครับ
<laughs> ครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม วันนี้พาลูกชายมา ตะเวนกำลังขึ้น ชายมา หาปลาหน้าบ้าน <laughs> บ่ได้ไปไกลครับผม เมื่อนี้บ่ได้เตรียมอุปกรณ์นี้ยังมาก็เลยบ่ได้ไปไกล นี่ละเอามันหน้าบ้านนี่แหละครับผมปลาบ่ได้เลี้ยงเลยครับพี่น้องปลา มันขึ้นมาจากน้านี่ เนี่ยมันขึ้นมาจากน้าครับผมน้าโยงขัง ครับผม สำหรับ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมครับผม กดติดตามบ่าวดาพาเลาะทุ่ง ไปไปเลาะทุ่งเลาะทาคือเก่าเหรอพี่น้อง มีโอกาสดีๆกับพากันไปเลาะทุ่งหาปลามันๆมาให้พี่น้องรับชมคือเก่าครับผม เมื่อนี้ก็จะได้อำลาพระจากเด้อพี่น้องเบิ่งตะเวนขึ้นครับผม ก็จะได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
พ่อเปลี่ยนช่อง